สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเด้อ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเช้าแล้วเนาะ ที่นุชตื่นมาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้านั่นเองเด้อ นี่เริ่มมีทะเลหมอกแล้วเนาะ มื้อนี้รับรองว่าบ่เสียเที่ยวในการมาในรอบนี้แท้เนาะ นี่เริ่มเห็นแล้ว เริ่มเห็นวิวทะเลหมอกแล้วเนาะ แต่เขาเจ้ายังเปิดไฟอยู่นะ เพราะว่ามันยังเช้าๆ อยู่เนาะ วิวบรรยากาศโคตรดีอะ นี่เนาะ มื้อที่นุชมานอนก็มีคนมานอนกางเต็นท์คือเฮาหลายๆ เด้ อยู่หม่องที่นุชนอนก็มีหลายคนมากางเต็นท์นอนอยู่ ส่วนหลายจะมาแบบเป็นครอบครัวเนาะ มานอนเล่นมาเบิ่งบรรยากาศคือเฮาเลยเนาะ เพราะว่าจุดนี้ก็เป็นจุดที่สูง แล้วก็แนมเห็นแบบทะเลหมอกแบบเต็มๆ เลยอะเนาะ นี่ตอนนี้ก็สว่างแล้ว ประมาณ 6 โมงแล้วทุกคน <laughs> นี่เนาะ บรรยากาศตอนเช้าเด้อ ทะเลหมอกขึ้นมาเต็มๆ แล้ว นี่เนาะ ภาพบรรยากาศมื้อที่นุชมาเด้อ บรรยากาศดีอยู่เนาะ ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องคนใดอยากมาเที่ยวเขาค้อเนาะ แนะนำหม่องนี้เลยเนาะ มาเบิ่งทะเลหมอกในตอนเช้าเนาะ คือนุชมากางเต็นท์อยู่ไปรษณีย์เขาค้อเด้อ ก็คือวิวดีแบบนี้เลยเนาะ มื้อที่นุชมาเด้อ ตอนที่กางเต็นท์นุชถามเขาเจ้าเนาะว่า เพิ่งมีหมอกมื้อนี้แหละ เช้ามื้อนี้ว่าซั่น เพราะว่าทะเลหมอกหายไปหลายมื้อเลย เพิ่งเห็นมื้อนี้ว่าซั่น โอ้ย เฮาก็เป็นคนหนึ่งที่โชคดีเนาะ มาเห็นทะเลหมอกแบบนี้เนาะ นี่ได้หลายคนว่าบ่ค่อยเอาแฟนลงคลิปเลย นี่แฟนนุชอยู่ทางหน้าเด้อ ถ่ายบรรยากาศอยู่ทางหน้าให้เบิ่งเด้อ เพราะว่างามเนาะ แต่ว่าอ้ายโนโน่ยังบ่ทันตื่นนั่นเองเนาะ ตอนนี้ประมาณ 6 โมง 7 โมงแล้วเนาะ แต่ว่าอ้ายโนโน่นอนดึกหน่อยหนึ่ง ก็เลยยังบ่ทันตื่น ก็เลยได้ภาพบรรยากาศประมาณนี้มาฝากเนาะ นี่อีกคนหนึ่งที่เขาเจ้ามานอนกางเต็นท์เนาะ เขามาเช่าเต็นท์ของไปรษณีย์เองเนาะ นี่ภาพบรรยากาศงามอีหลีทุกคน งามแฮงเนาะ รู้สึกประทับใจเลยอะที่ได้มาในมื้อนี้เนาะ เพราะว่าเห็นทะเลหมอกเต็มๆ แล้วก็งามพร้อมเนาะ โดยเดี๋ยวนุชจะพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเด้อ จะมีแบบรอบๆ เนาะ ย่างซอดหากันได้เนาะ แต่ว่าเห็นวิวทะเลหมอกคือกัน นี่อยู่ทางนี้จะมีคนตื่นมาแต่เช้าเนาะ มาเบิ่งทะเลหมอกคือกันกับเฮาเลยเนาะ ตรงจุดไฮไลท์ของเพิ่นเลยเนาะ จงมีหม่องถ่ายรูปหม่องนี้เนาะ ตอนเช้าเด้อ บรรยากาศตอนเช้าเนาะ จะเห็นทะเลหมอกที่งามหั้นนะ นี่เบิ่งคนมารอถ่ายรูปหม่องนี้ก็หลายเนาะ
นี่ถ้าต้องไปล้างครีมแบบสมัยก่อนอะ หมดตัว
หมดตัวแน่เลย
โดยบรรยากาศตอนเช้าเนาะ ทะเลหมอกทุกคนเนาะ ตอนนี้นุชกะมาเบิ่งทะเลหมอกเด้อ อยู่ที่ไปรษณีย์เขาค้อนั่นเองเนาะ พ่อแม่พี่น้อง นี่บรรยากาศคนมาเบิ่งหลายๆ เนาะ นี่ทางหลัง ได้เห็นสมใจแท้ทุกคน นี่บรรยากาศงามๆ เนาะ ทางลุ่มก็จะมีกางเต็นท์เป็นเต็นท์สีขาวเนาะ บรรยากาศดีอยู่ คน บรรยากาศโคตรดีอะ เบิ่งทะเลหมอกตอนเช้าเนาะ กินกาแฟ เอากาแฟมากินนำก็ได้เนาะนี่ บรรยากาศ อยู่ทางลุ่มนี่ก็จะมีคนมากางเต็นท์อยู่คือกันเนาะ แต่ว่านุชจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อยู่ฝั่งนั้นเนาะ แล้วก็จะย่างซอดหากันได้เนาะ แล้วก็มาเบิ่งวิวงามๆ แล้วก็เบิ่งทะเลหมอกเนาะ คือแบบตอนนี้พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นเนาะ นี่งามบ่ อยู่ทางหลังนุชก็คือทะเลหมอกเด้อ ที่เห็นเป็นขาวๆ นี่บ่แม่นหยังเดะ ทะเลหมอกนั่นเองเนาะ คนก็มาถ่ายรูปหลายหลาย ส่วนหลายจะมาแบบเป็นครอบครัวเนาะ ครอบครัวใหญ่มาเที่ยวเนาะ บางคนก็พาแฟนมาเที่ยวซี้นะเนาะ นี่บรรยากาศดีอยู่เดะทุกคน เย็น ลมเย็นสบายเลยเนาะ แล้วก็บ่เสียเที่ยวเลย มาเห็นทะเลหมอกพร้อมทุกคน ตอนนี้นุชก็อยู่ที่เขาค้อเด้อ ตอนเช้ามื้อนี้เนาะ เดี๋ยวจักหน่อยกินข้าวเช้าแล้วสิออกไปพาเที่ยวแถวนี้ว่าจะมีหยังเที่ยวแหน่ ถ้าว่าผู้ใดฮู้หม้องเที่ยวดีๆ ก็แนะนำนุชได้เด้อ เพราะว่านุชก็มาเป็นครั้งแรกเนาะ เขาค้อเนาะ ก็คือครั้งแรกของนุชเลยที่ได้มาเที่ยวอยู่นี่เนาะ ก็คือกำลังจะสำรวจว่าจะไปเที่ยวไสดี โดยถ้าว่าผู้ใดฮู้หม้องเที่ยวดีๆ ก็แนะนำนุชได้เด้อ เดี๋ยวนุชจะพาไปเที่ยวนั่นเองเนาะ เพราะว่าตอนนี้เราก็มาฮอดเขาค้อแล้วเนาะ เช้ามื้อนี้เราก็อยู่ที่ไปรษณีย์เขาค้อเด้อ นี่เนาะบรรยากาศอยู่ทางหลังนุช โคตรดีอะทุกคน ลมเย็นสบาย แล้วก็เห็นทะเลหมอกพร้อม ตะเว็นก็กำลังสิขึ้น เดี๋ยวนุชจะพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ก็คือแบบจะมีหยังปาท่องโก๋เนาะ กินกับกาแฟนำ จะมีตลาดอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อยู่ฝั่งพุ้นเนาะ เดี๋ยวนุชจะพาย่างไปสำรวจเด้อว่าจะมีหยังกินแด่เนาะ หลังจากที่ว่าเบิ่งวิวก่อนเนาะ บรรยากาศกำลังดีเนาะ คนกำลังสิวื่นวั่นวื่นวั่นเข้ามาเบิ่งคือกันเนาะ มาเบิ่งทะเลหมอกเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงแล้วเด้อ 7 โมงเช้าเนาะ โดยบรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มมีแสงแดดแล้ว เริ่มงามแล้ว ก็อีกแบบหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ นี่ถ้าถ่ายรูปในตอนนี้ก็จะสวย แต่ทะเลหมอกเริ่มกระจายออกไปแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีแสงแดดออกมาแล้วเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมง 8 โมงแล้วเนาะ จะแตกต่างจากตอนเช้าๆ เนาะ ที่เราตื่นมาเนาะ ประมาณ 5 โมง จะเพิ่นยังเปิดไฟอยู่ แล้วก็เห็นทะเลหมอกซี้นะ ก็จะแตกต่างคนละแบบเนาะ แต่แบบนี้ก็งามคือกันเนาะ นี่เนาะบรรยากาศตอนเช้าเนาะ อยู่ทางลุ่มก็จะมีคนมากางเต็นท์หลายเนาะ แล้วก็มานอนอยู่ทางเทิงก็มีเนาะนี่ มุมนี้ก็คือวิวดีอะ ที่เขาเจ้ามารอถ่ายรูปแล้วก็มาเบิ่งทะเลหมอกกันเนาะ บรรยากาศโคตรดีเลย นี่แต่ละคนจะรอถ่าถ่ายรูปกันเนาะ แบบสวยงามเลยเนาะ ตอนนี้ทะเลหมอกเริ่มกระจางออกไปแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีแสงแดดออกมาแล้วหั้นนะ แต่ว่ายังมีคนหลายๆอยู่ใด บางคนเขาตื่นสวยหั้นนะเนาะ เพราะว่าหนาว อากาศค่อนข้างหนาวเนาะ ขึ้นมาทางเทิงนี่หนาวอยู่ แต่ว่าคนหลายเดะ อยู่ทางนี้จะหลายเนาะ
ต้องให้เขาแล้วแหละ เอียงวะ ต้องเอียงวะ เอาให้เห็นหมอกข้างหลังด้วยปะ เบอร์ ถ้าหมอกข้างหลังเป็นเบอร์
นี่ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกหม่องหนึ่งเนาะ ที่ทำการไปรษณีย์โทรเลขเขาค้อนั่นเองเด้อ ที่เขาเจ้าขึ้นมาก็ต้องถ่ายรูปอยู่หม่องนี้เนาะ เพราะว่าเป็นจุดไฮไลท์อีกแห่งหนึ่งเด้อ นอกจากเมื่อกี้ที่นุชผ่านมาเนาะ มุมนี้ก็จะดี เพราะว่าถ่ายจะเห็นทะเลหมอกหมดเลยเนาะ โดยฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งเด้อ รอบๆไปรษณีย์หั้นแหละเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าให้กางเต็นท์รอบๆเลยเนาะ มื้อนี้นุชมณีก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเลาะสำรวจหมดเลยเนาะ เพราะว่าเผื่อบางคนอยากมาเที่ยวซี้นะ ก็สามารถเดินทางมาเที่ยวได้เนาะ ถ้าว่าเฮาเอาเต็นท์มาเองเนาะ เขาเจ้าก็จะให้เฮาเสียค่ากางเต็นท์คนละ 80 บาทเท่านั้นเองเด้อ นี่เนาะ มาเบิ่งทะเลหมอกแบบงามๆแบบนี้เนาะ ก็เป็นตามาอยู่ใด๋ คันว่ามาแล้วก็เห็นแบบดีๆ แนวดีๆแบบนี้เนาะ เพราะว่าอยู่เมืองไทยก็ค่อนข้างหาเบิ่งได้ยากเนาะแบบนี้เนาะ แนะนำให้มาเที่ยวเลย ช่วงนี้บรรยากาศดี แล้วก็เย็นขนาดเลยนี่ เขาเจ้าก็มาถ่ายรูปเก็บไว้เนาะ เพราะว่ามาเที่ยวครั้งหนึ่งต้องมาเด้อ หม่องนี้งามแฮงเนาะ
อันนี้
นี่เนาะ บรรยากาศตอน 8 โมงเด้อเนาะ
ออกช่วง 8 โมง
บรรยากาศกำลังดี มีฮอดเสียงนกเสียงกาเนาะมาฮ้อง บรรยากาศโคตรดีอะทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอ้ายโนโน่ คือสิตื่นแล้วแหละเนาะป่านนี้เนาะ เดี๋ยวพาอ้ายโนโน่มาเบิ่งทะเลหมอกก่อน ก่อนทะเลหมอกสิหายก่อนเนาะ เดี๋ยวไปปลุกอ้ายโนโน่ก่อนเด้อ นี่บรรยากาศทางนี้เนาะ อ้ายโนโน่ตื่นแล้ว เดี๋ยวจะพาอ้ายโนโน่มาเบิ่งทะเลหมอกกันเนาะ
ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย มีบัวหิมะเนี่ยเอาเปล่า โอ้ดูสิพี่เสือสวยมากเลย นี่หมอก เออเออเออเราจะเอาน้ำเอาอาหารให้มันด้วย โอเค เนี่ยพี่เสือมาถ่ายมุมนี้
เนี่ย
โดยสำหรับคลิปนี้นุดมะนีก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวอำเภอเขาค้อนั่นเองเด้อ ก็ได้เห็นทะเลหมอกสวยๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อ ว่านุดมะนีจะพาไปเที่ยวไส